บทสาธยายธรรมเรื่อง อานันทภัทเทกรัตตสูตร เมื่อปัจจุบันขณะ คือหนทางแห่งความเจริญ ที่มา พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันนาสก วิภังควรรค เจริญพรสาธุชน ผู้มีสติเป็นเครื่องนำทางแห่งชีวิตทุกท่าน ในครั้งที่แล้วอาตมาได้สาธยายธรรมในเรื่อง ภัทเทกรัตตสูตร ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาที่พระบรมศาสดาได้ทรงแสดงถึงหัวใจของการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะไว้โดยย่อ ในวาระนี้จะขอนำพระสูตรที่มีเนื้อหาเกี่ยวเนื่องกัน มาแสดงธรรมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ท่านพระอานนท์พุทธอุปถากผู้เป็นเลิศในพหูสูตร ได้นำเอาพระธรรมเทศนานั้นมาขยายความให้แก่ภิกษุทั้งหลายได้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งยิ่งขึ้น พระสูตรนี้มีชื่อว่า อานันทภัทเทกรัตตสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่า อา นันท ภัท เต กะ รัตตะ สูตร เป็นภาษาบาลี คำว่าอานันทะ คือนามของท่านพระอานนท์ และคำว่าภัทเทกรัตตะ หมายถึงบุคคลผู้มีราตรีหนึ่งอันเจริญ เมื่อรวมกันแล้ว อานันทภัทเทกรัตตสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยบุคคลผู้มีราตรีหนึ่งอันเจริญ ซึ่งท่านพระอานนท์เป็นผู้แสดง หัวใจของพระสูตรนี้ยังคงเป็นเช่นเดียวกับพระสูตรเดิม คือการตอกย้ำถึงความสำคัญของการมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ โดยไม่ผูกจิตไว้กับอดีตที่ล่วงไปแล้ว และไม่ส่งใจไปในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ท่านพระอานนท์ได้ขยายความในประเด็นที่ว่าการเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไร ด้วยการชี้ให้เห็นถึงกระบวนการเกิดและดับของอายตนะ ซึ่งเป็นหนทางปฏิบัติที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น เรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นขึ้นณพระวิหารเชตวัน ในเย็นวันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงอุเทศ คือหัวข้อโดยย่อ และคาถาเรื่องบุคคลผู้มีราตรีหนึ่งอันเจริญ แก่ภิกษุทั้งหลาย แล้วจึงได้เสด็จลุกขึ้นเข้าสู่พระวิหารเพื่อพักผ่อนอิริยาบถ เมื่อพระศาสดาได้เสด็จจากไปแล้ว เหล่าภิกษุก็ยังคงไม่เข้าใจในความหมายโดยละเอียดของพระธรรมเทศนานั้น และได้ระลึกขึ้นว่า ท่านพระอานนท์คือผู้ที่พระศาสดาทรงยกย่องว่าสามารถอธิบายธรรมที่ย่อให้พิสดารได้ จึงได้พร้อมใจกันเข้าไปหาและทูลอาราธนาให้ท่านช่วยขยายความให้กระจ่างแจ้งยิ่งขึ้น ท่านพระอานนท์จึงได้แสดงพระปัญญาคุณอันล้ำเลิศ ด้วยการจำแนกแจกแจงพระดำรัสนั้นอย่างเป็นระบบระเบียบที่สุด ในเรื่องการคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว การมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง และการหง่อนแง่นในธรรมปัจจุบันนั้น ท่านได้อธิบายในทำนองเดียวกัน ที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงไว้ทุกประการ คือล้วนเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าโดยเป็นอัตตาตัวตน แต่ที่พิเศษและเป็นหัวใจสำคัญของการขยายความในครั้งนี้ คือการที่ท่านได้แสดงถึงการไม่หง่อนแง่นในธรรมปัจจุบัน ในแง่มุมของการปฏิบัติที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ท่านอธิบายว่า อริยสาวกนั้นย่อมรู้แจ้งในจักษุ คือดวงตา รู้แจ้งในรูปที่มองเห็น และรู้แจ้งในจักขุวิญญาณที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยตากับรูปนั้น เมื่อรู้แจ้งเช่นนี้แล้ว ย่อมไม่กำหนัดยินดีในสิ่งเหล่านั้น เมื่อไม่กำหนัดยินดีแล้ว ย่อมไม่เพลิดเพลิน เมื่อไม่เพลิดเพลินแล้ว เครื่องผูกพันคือสังโยชน์ย่อมไม่มี เมื่อสังโยชน์ไม่มีแล้ว เขาย่อมอยู่เป็นสุข และย่อมไม่หวาดหวั่นสะดุ้งกลัว ซึ่งกระบวนการเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับการรับรู้อารมณ์ทั้งทางหู จมูก ลิ้น กาย และใจทุกประการ ท่านได้สรุปว่าการปฏิบัติเช่นนี้แหลคือความหมายที่แท้จริงของการเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน และการไม่หง่อนแง่นคลอนแคลนในธรรมนั้นๆ เมื่อท่านพระอานนท์ได้อธิบายจบลง เหล่าภิกษุก็เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง และได้นำความนั้นไปกราบทูลให้พระผู้มีพระภาคทรงทราบ ซึ่งพระองค์ก็ได้ทรงสรรเสริญท่านพระอานนท์อย่างยิ่งยวดว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อานนท์เป็นบัณฑิตมีปัญญามาก แม้ถ้าพวกเธอจะพึงถามเนื้อความนี้กับเรา เราก็จะพึงพยากรณ์เหมือนที่อานนท์ได้พยากรณ์แล้วทุกประการ การรู้แจ้งในกระบวนการของอายตนะนี้ อาจเปรียบได้กับการที่นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาการทำงานของกล้องถ่ายรูป เขาไม่ได้มองเห็นแค่ภาพที่สวยงาม แต่เขารู้แจ้งไปถึงเลนส์ที่รับแสง เซ็นเซอร์ที่แปลงแสงเป็นข้อมูล และกระบวนการประมวลผลที่ทำให้เกิดภาพขึ้นมา เมื่อรู้เท่าทันกระบวนการทั้งหมดแล้ว เขาย่อมไม่หลงไหลไปกับภาพที่เห็น แต่เข้าใจว่ามันเป็นเพียงผลลัพธ์ที่เกิดจากการประชุมพร้อมของเหตุปัจจัยเท่านั้น ฉันใดการรู้แจ้งในอายตนะก็ฉันนั้น หรืออาจเปรียบได้กับการชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์ ผู้ชมที่ไม่มีปัญญาก็จะอินไปกับเรื่องราวบนจอ มีความสุขเมื่อพระเอกสมหวัง และมีความทุกข์เมื่อนางเอกเสียใจ แต่ผู้ชมที่มีปัญญาย่อมรู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแสงที่ฉายออกมาจากเครื่องฉายกระทบลงบนจอผ้าใบเท่านั้น เมื่อรู้เท่าทันเช่นนี้แล้ว เขาก็ย่อมสามารถชมภาพยนตร์ได้อย่างเพลิดเพลิน โดยไม่ถูกอารมณ์ในเรื่องครอบงำ ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือการมอบเครื่องมือปฏิบัติที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด ให้แก่เราทุกคน นั่นคือ การเฝ้าดูและรู้เท่าทัน กระบวนการทำงานของอายตนะทั้ง 6 ของเราเอง ขอให้เราจงฝึกมีสติอยู่เสมอ เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ให้รู้เท่าทันกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้น อย่าเพิ่งรีบเข้าไปตัดสินว่าชอบหรือไม่ชอบ การมีสติรู้เท่าทันอยู่ณจุดกระทบนี้เอง คือการตัดวงจรแห่งทุกข์ที่ต้นต่อ และเป็นหนทางสายตรง ที่จะทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริงและเป็นสุข เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้